สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอู่ เอ็ม พี ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาค่ะ วันนี้จะพามาชมคันนี้เลยนะคะ เป็น Hino ห้าร้อย เครื่อง เจ โอ ห้า ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะคะ เป็นสี่สูบ common rail ค่ะคันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆตัวรถนะคะ ว่าลูกค้าสั่งเป็นสเปคไหนแบบไหนบ้างนะคะ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่สั่งซื้อรถจากทางร้านไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ มาค่ะไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสเปค กระบะยาว สี่ เมตรนะคะ กว้าง สองเมตรสิบสอง นะคะ ฝาข้างสูง หกสิบ ค่ะ เป็นฝาข้าง สาม มิตรนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระบะพร้อมติดตั้ง ดัมนะคะ ดัมขนาด หก ตัน สเปคนี้เหมาะมากนะคะกับร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้สเปคนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก สี่ หรือจะมาชมได้ที่อู่นะคะ อู่พิกัดอู่อยู่ทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ คันนี้เป็นขนาดยาง แปดจุดสองห้า นะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยทั้งหมด หก เส้นนะคะ แบตใหม่หนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าได้ฤกษ์รับรถวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในตัวรถดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างทำความสะอาดแล้ว สวยงามแค่ไหนนะคะ อ่าทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่เลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ แถมฟรีค่ะ จอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เชื่อม Wi-Fi ได้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ทุกรุ่นนะคะ ทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยทั้งข้างนอกและข้างในนะคะ ส่วนของเหลวทางร้านถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ ค่ะถ้าท่านใดสนใจอยากได้เป็นรุ่นไหนสเปคไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก สี่ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด นะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เข้ามาปรึกษาพูดคุยนะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ทางร้านยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ